คือจังบาปที่สร้างสู่ยา เข้ามายำใจ ยามเป็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ต้องยากนำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น สักที เป็นลูกไทบ้านเพิ่นดี แต่ลูกแม่จี บ่เข้าทาง เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แท้ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวครั้งที่ลืมดูแล บักโอปัญหา คนเดิม สิเป็นคนดี แล้วได้แม่ สิตั้งใจลดแท้ที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เฮ็ดให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา มีลูกชายก็ไว้ ลูกไทบ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ ใหญ่จนมาเรียกตนบ่ได้ยังพอกำกา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปข่าวดีนะครับสำหรับ
ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา
เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับ นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะบอกว่ามีข่าวดีนะครับ
สัวแท้ชาติ
คือได้รับการ confirm มาแล้วจากช่องพี่นาทีนะครับของเรานั่นเองนะครับข่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ ก็ขอเป็นคลิปเบรกนะครับบอกข่าวดีระหว่างนะครับแล้ว อ่าลุงพลออกจากศาลมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่บอกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ พี่นาทีนะครับได้โทรหาผู้จัดการส่วนตัวของศิลปินท่านหนึ่งที่โด่งดัง มาก ๆเลยนะครับเป็นศิลปินอ่าเพื่อชีวิตอีสานนะครับ ซึ่งดังมากๆนะครับ แล้วผู้จัดการส่วนตัวของท่านนะครับก็คือพี่โอเล่เมื่อกี้โอ๊ตอยู่ในคลิป stream premiere ตรงนั้นนะครับ ซึ่งก็จะบอกว่านะครับ ปลายสายนะครับก็คือ ผู้จัดการส่วนตัวนะคะพี่โอเล่ก็คือเป็นการ confirm นะคะเป็นการ confirm ว่าชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าศิลปินนะครับที่จะมาในวันที่ เก้า ซึ่งเป็นวันที่ มีพิธีกรรมบวงสรวงนะครับแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองครั้งที่ยิ่งใหญ่องค์ปู่ปาริจิตนาคาที่จำปาดงนะครับเป็นองค์ปู่ที่อยู่ หมู่บ้านจำปาดงและเป็นองค์ปู่ของลุงพลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ในลานองค์ปู่นะครับก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตในตอนเย็นนะครับประมาณนะครับ ก็มีคอนเสิร์ตมีงานทั้งวันนะครับแต่ว่า ศิลปินท่านนั้นก็คือพี่มนแคนแก่นคูณนั่นเองนะครับพี่มนแคนแก่นคูณนะครับก็เป็นศิลปินที่ยอดวิวใน YouTube นะครับเยอะมากๆเลยนะครับเคยมียอดทะลุไปที่หนึ่งล้าน นะครับหนึ่งร้อยล้านวิวนะครับใน YouTube ของบริษัท Grammy Grammy Gold ด้วยนะครับซึ่งพี่มนแคนแก่นคูณนะครับได้ตอบรับนะครับซึ่งแสดงว่าวันที่ เก้า เดือนมกราคมนี้นะครับก็จะเรานะครับเหล่า เอฟ ซี และยูทูบเบอร์แต่ละช่องสามารถไป รวมตัวกันที่ลานจำปาดงได้นะครับวันที่ เก้า มกราคมที่จะถึงนี้ในปีหน้านะครับซึ่งเราก็จะมีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวได้อีกเยอะเลยใช่ไหมครับ อ่าเราก็จะเตรียมพร้อมเตรียมตัวได้อีกหลายเดือนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นข่าวดีที่ ตื่นเต้นนะครับกับการรอคอยซึ่งอ่าเมื่อกี้นะครับในช่องพี่นาทีก็ยังบอกอีกนะครับก็อยากจะร้องขอนะครับให้พี่ มนแคนแก่นคูณในฐานะที่เป็นศิลปินที่ <coughs> คร่ำหวอดในวงการนะครับได้มีแต่งเพลงให้องค์ปู่ปาริจิตด้วยนะครับเป็นเพลงใหม่ที่เป็นเพลงประจำนะครับเพราะว่าองค์ปู่ปาริจิตก็ได้เติมชื่อนะครับไม่ได้เปลี่ยนชื่อแต่เติมรอเรือไปอีกตัวหนึ่งด้านท้ายจากคำว่าจิตเป็นรอเรือเป็นองค์ปู่ปาริจิตตระนะครับก็ถือว่าเป็นชื่อที่เป็นมงคลมากเลยนะครับเนาะ โอก็ดีใจด้วยนะครับก็อยากจะแจ้งข่าวสารว่า confirm แล้วนะครับตอนนี้นะ ซึ่งอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วหรือว่ายังไม่ทราบนะครับโอ๊ตก็จริงๆนะครับคลิปนี้โอ๊ตก็กะว่าจะไปทำที่ระเบียงถ่ายทำที่ระเบียงหรือว่าไลฟ์สดที่ระเบียงแต่ว่ามันแดดจัดมากนะครับเดี๋ยวกล้องมันจะหมุนโอ๊ตก็เลย ออกมานะครับทำคลิปที่หน้าห้องของตัวเองตอนนี้นะครับ ก็ดีใจมากนะครับซึ่งพี่ <coughs> มนแคนก็เป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเบาสมองเนาะ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ เป็นข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนที่อยากจะไปนะครับ ที่ไปเที่ยวที่จำปาดงนะครับและนะครับและหรือท่านที่ไม่ได้ไปก็สามารถติดตามชมไลฟ์สดนะครับในแต่ละช่องได้อยู่แล้วใช่ไหมครับก็สามารถมาในไลฟ์สดของยูทูบเบอร์สายลุงพลได้ทุกช่องนะครับแล้วก็แล้วก็อาจจะมีการถ่ายทำหลายๆช่องเลยนะครับโอ๊ตเองถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปนะครับเดี๋ยวลองจัดตารางเวลาดูก่อนนะครับเพราะว่า เพลงสัญญาน้ำตาแม่ที่ลุงพลร้องเมื่อกี้นะครับก็เป็นเพลงที่ความหมายลึกซึ้งกินใจนะครับถ้าได้ได้ได้ฟังเพลงนี้ ในสดๆนะครับก็น่าจะ สัมผัสสะเทือนนะครับ <coughs> ก็จะได้ไปเจอเจอขอลายเซ็นจับไม้จับมือกับศิลปินดังระดับชาตินะครับเนาะระดับประเทศเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวดีไหมครับเนาะก็ก่อนที่นะครับ <coughs> จะขึ้นไลฟ์สดนะครับรอพระอาทิตย์ตกดินก่อนนะครับไม่งั้นกล้องจะหมุนนะครับก็มาบอกข่าวสารกับ เอฟ ซี ระหว่างวันนะครับเนาะ ก็ขอฝากด้วยนะครับกาแฟนะครับ ที พี Coffee นะครับ นะครับ ที พี Coffee เป็นกาแฟที่เพื่อสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็ รสชาติดีมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็สินค้าของลุงพลทุกตัวนะครับ ไฟอาจจะมืดลงมืดมืดนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะมีในเซรั่มนะครับแล้วก็ครีมบำรุงผิวนะครับบำรุงผิวหน้าด้วยแล้วก็ในส่วนของ Tree Buckthorn ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น Tree Buckthorn นะครับ เป็นเครื่องดื่มนะครับ ที่เป็นผงแล้วก็เช็คได้นะครับก็สามารถสั่งได้ในยูทูบเบอร์ในแต่ละช่องได้นะครับ <coughs> ช่องโอ๊ตก็ได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านสามารถสั่งสินค้า ที พี มนโอมนะครับบริษัทมนโอมได้ได้ทุกช่องเลยนะครับ แล้วเราก็ จะได้เจอกันนะครับ สมมุติว่าแพลนกันนะครับแล้วก็ เอฟ ซี แต่ละท่านก็สามารถไปเจอมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับก็ทักทายในไลฟ์สดของโอ๊ตนะครับก็นัดกันไปเจอวันที่เก้านะครับใน เดือนมกราคมของปีหน้านะครับก็คงได้เจอเจอกันนะคะถ้าโอ๊ต มีเวลาไปในจังหวะนั้นพอดิบพอดีนะครับเนาะ <coughs> ก็จะพยายามนะครับเพราะว่าต้องแว้นมอเตอร์ไซค์ไปก็ต้องใช้เวลากว่าจะไปถึงก็หลายวันนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังห่วงที่บ้านที่จะ ทำการเข้าดาวกับครอบครัวด้วยนะครับเนาะ ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับแล้วก็มาเจอมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณครับ